กลับมาแล้วครับกับไม่ต้องมีคนละครึ่งก็อัปเกรดคอมได้ฟรีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานมากตั้งแต่ช่วงเกือบปีที่แล้วหรือต้นปีนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับและมีลูกเพจทักมาเยอะมากพี่เมื่อไหร่ไออัปเกรดคนละครึ่งเนี่ยจะมีอีกพี่แบบไม่ต้องมีคนละครึ่งไปอัปเกรดบุกอัปเกรดคอมเนี่ยจะมีอีกไหมครับผมรออยู่รอบที่แล้วผมไม่ได้นะครับรอบนี้กลับมาตามคำขอครับและผมบอกได้เลยว่าเราจะมีอีกประมาณ 2-3 เทปและถ้าสมมุติผมหาสปอนเซอร์ได้อีกเราจะมีต่อกันไปเรื่อยๆนะครับและวันนี้ครับผมเปิดลงทะเบียนใหม่เรียบร้อยที่หน้าแฟนเพจมีผู้ลงทะเบียนมาใหม่นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ 5,000 คนด้วยกันนะครับใครที่แบบว่าเฮ้ยดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ลงนะครับใต้ description ผมมีแปะลิงก์เอาไว้ให้คุณสามารถไปลงทะเบียนได้นะครับแล้ววันนี้ครับผมเลือก1ผู้โชคดีมามีคนลงทะเบียนมาเยอะมากชื่อน้องว่านพณัฐฉลวยอันนี้ผมบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้องเขาชื่อเดียวกับผมก็เลยเอาคนนี้นะครับสเปคที่เขาลงทะเบียนมานะครับเขาบอกว่าใช้ตัว CPU ที่เป็น Intel Core i5 6400 นะครับและก็ใช้เป็นคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องนะครับเป็นคอมเซ็ตนะครับ Acer TC 710 การ์ดจอ GT 730 นะครับ CPU เนี่ยแรงนะแต่การ์ดจอมันป้านไปหน่อย RAM 8 GB พอได้นะครับ SSD 128 เซตนะครับเป็นคอมเซ็ต Acer Aspire นะครับเล่นเกมเรียนเขียนโค้ดนะครับอยากได้เล่นเกมกับเพื่อนได้แล้วจะใช้เรียนมหาลัยคอมเก่าเนี่ยรันโค้ดยาวๆค่อนข้างช้านะครับก็ถ้าให้ผมพูดกันตรงๆ CPU Gen 6 ผมมองว่ายุคนี้ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ RAM ถ้าสมมติได้เพิ่มเป็น 16 กิกเนี่ยน่าจะดีแต่คอมเครื่องนี้มันควรที่จะต้องอัปเกรดการ์ดจอครับเขาบอกว่าอยากเอาไปเล่นเกมกับเพื่อนใช่ไหม GT 730 ยุคนี้น่าจะเล่นเกมไม่ค่อยได้แล้วมันเป็นคอมแบรนด์นะครับผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวเราจะลองโทรติดต่อดูว่าวันนี้เขาอยู่บ้านไหมและถ้าเขาอยู่ผมจะเอาการ์ดจอกับ power supply ไปอัปเกรดให้น้องกันครับไปเดี๋ยวเรามาลองโทรหากันดูครับสดๆวันนี้วันธรรมดาด้วยไม่รู้น้องไปเรียนหรือเปล่านะครับมาเปิดลำโพง เอาแล้วเอาแล้วรอลุ้น
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ได้ไปเรียนไหมครับ
วันนี้ยังครับเดี๋ยวมีไปติวหนังสือ
ทำไมโดดเรียนครับวันนี้
ไม่ได้โดดครับอาจารย์เขายกคลาสครับ
อาจารย์ยกค้าเลยเหรอครับ
ครับ
รู้ไหมเนี่ยพี่ใครเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ครับ ผมใช้บูคอครับมันขึ้น
โอ้โห หมดเซอร์ไพรส์เลย
<laughs>
รู้ไหมวันนี้ผมโทรมาทำอะไร
ใช่เรื่องคอมไหมครับที่ผมไปลงไว้
เฮ้ยรู้ด้วยใช่ครับน้องได้เป็นผู้โชคดีคัดเลือกอัปเกรดคอมฟรี
ครับ
ทีนี้ถามก่อนบอกว่ากำลังจะไปติวตอนบ่าย เลิกเสร็จกี่โมงเอ่ย
เลิกเสร็จวันนี้ก็ ติว ผมติวเสร็จประมาณน่าจะสัก4 โมงเย็นครับ
4 โมงเย็นไปติวกี่โมงครับ
ออกบ่ายครับ
ออกบ่ายโมง บ่ายโมงตรง4
ครับผม
โมงเย็นโอเคถ้าวันนี้ไปหาช่วง4 โมงเย็นสะดวกไหมครับ
สะดวกครับ
สะดวกนะงั้นเดี๋ยวพี่รบกวน add ไลน์มาหน่อยพี่ใช้เบอร์นี้ add มาเลย
โอเคครับ
ได้เจอกันครับ add ไลน์มาส่ง location มาครับ
ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
ครับผม
แม่ ไอเราจะเซอร์ไพรส์สักหน่อยไอแอปวูคอ คือขึ้นเลยพี่นพ ExtremeIT เวรกรรมเราจะเซอร์ไพรส์ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับวันนี้น้องเขาบอกยกคลาสไม่มีเรียนแต่เขามีติวเรียนพิเศษว่างช่วง4โมงเราจะไม่ไปกระทบการเรียนของน้องเขาให้น้องเขาติวให้เสร็จสรรพเรียบร้อยและเดี๋ยว4โมงเย็นเราจะบุกไปอัปเกรดคอมกันนะครับแต่ของที่ผมจะไปอัปเกรดมานี่ครับ ผมหามาเรียบร้อยแล้วของที่บ้านผมเนี่ยอารมณ์อย่างกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีทุกที่ไม่รู้จะเอาอะไรอัปเกรดผมดูแล้วสเปคคอมของน้องเขาเนี่ยเป็นตัวการ์ดจอ GT 730 เก่ามากนะครับเราก็เลยที่จะนี่กล่องมันอาจจะเย็นไปนิดนึงนะครับไปฝ่าฝนมาแต่ของใหม่ตัวนี้ครับเป็นตัวการ์ดจอ ASUS TUF Gaming GeForce GTX 1660 Ti นะครับการ์ดตัวนี้ผมมองว่าเอาไปเล่นเกมกับเพื่อนๆเนี่ยสบายๆอยู่แล้วเอาไปอัปเกรดนิดอัปเกรดหน่อยโคตรแรงนะครับนี่ของใหม่นะครับของใหม่เราจะไปบุกอัปเกรดกันอันนี้ขอบคุณทาง ASUS ด้วยที่ส่งมาให้นะครับยังไม่แกะซีลกันเลยทีเดียวของใหม่กริปและแน่นอนนะครับพอมันเป็นคอมพิวเตอร์แบรนด์เนี่ยครับมันน่าจะมีปัญหาอยู่อีกหนึ่งอย่างเครื่องแบรนด์เนี่ยส่วนมาก power supply ที่เขาใช้มาเนี่ยก็จะประมาณแค่300 วัตต์ 350 วัตต์และการ์ดจอเดิมของเขาเนี่ยมันเป็นแค่ GT 730 ผมมองว่า power supply เก่าเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอผมก็เลยนี่เตรียมมาแล้วครับนี่คือ power supply ตัวใหม่ที่เราจะไปเปลี่ยนให้น้องนะครับเป็นตัว ASUS TUF Gaming 650 วัตต์80 plus Bronze นะครับตัวนี้การรับประกัน 6 ปีโคตรยาวและโคตรทนเดี๋ยวรอ 4 โมงตอนนี้เพิ่ง 11 โมงเช้าเองโอ้โหอีกนานเลยน้องอยู่ค่อนข้างไกลเหมือนกันเดี๋ยวเราจะขับรถไปหาแล้วทำการเปลี่ยนการ์ดจอและอัปเกรดให้ฟรีจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 4 โมงแล้วน้องเขาถึงบ้านเรียบร้อยทักไลน์มาบอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดเครื่องกันมีทั้งการ์ดจอแล้วก็ power supply นะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยสงสัยเอาคันนี้ไปไม่ได้ไปเปลี่ยนคันไปดีกว่าไปเอาเป็นว่าเดินทางกันเลยครับ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านผู้โชคดีนะครับน้องเขาอยู่หอเขาไม่ได้อยู่บ้านนะครับแล้วก็ตอนนี้ฝนตกอีกตอนเย็นอีกรถติดอีกคือแบบใจผมอยากจะบอกน้องว่าเฮ้ยไม่ต้องไปติวได้ไหมแล้วเราไปอัปเกรดแต่มันเป็นการติวไงน้องเขาเรียนหนังสือไงเราก็เลยแบบต้องสนับสนุนการศึกษาเขานะครับก็ตอนนี้น้องเขาติวเสร็จแล้วกลับไปที่หอถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปอัปเกรดนะครับแล้วก็เหตุผลในการอัปเกรดวันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับใครที่แบบอยากจะลงทะเบียนมาเพื่อร่วมสนุกใน EP อื่นอย่างแรกเลย1ใส่ระบุให้มันครบๆหน่อยนะครับว่าคอมเป็นยังไงภาพคอมอัพโหลดมาให้ครบเลยผมจะได้เลือกถูกบางคนแบบ CPU ไม่รู้การ์ดจอไม่รู้ฮาร์ดดิสก์ไม่รู้เมนบอร์ดไม่รู้ผมก็เลยอยากจะตอบกลับไม่รู้ผมจะอัปเกรดไปให้ทำไมนะครับเพราะว่าคุณยังไม่รู้เลยอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เดี๋ยวเราเดินทางไปหาผู้โชคดีกันว่าหน้าตาคอมจะเป็นอย่างไรแล้วมันจะ โหยิ่งกว่าปัญหาเจอหน้าคอมอีกครับผมลืมเอาไขควงมา หวังว่าน้องเขาน่าจะมีไขควงนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ครับโอเคตอนนี้เราอยู่ที่หอผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น้องเขาลงมาแล้วเดี๋ยวเราไปทักทายกันก่อนป่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปอนครับ
ชื่อปอน
ครับ
ลงไว้นานยัง
ก็นานแล้วครับตั้งแต่วันที่ได้เลยที่พี่ที่ลงในเพจ
วันแรก
ครับ
อ๋อโหอันนี้ลงตั้งแต่วันแรกทำไมต้องใช้ฮูคอด้วยพี่ไม่เข้าใจอันนี้คือแบบโทรมาปุ๊บก่อนกดรับนี่คือคิดแล้วใช่ไหม
ก็คิดแล้วฮะ
คิดแล้วอันนี้
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูคอมข้างบนกันดีกว่าว่าคอมของน้องเขาเนี่ยใช้เป็นตัวไหนอยู่นะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องผู้โชคดีแล้วนะครับไหนคอมเครื่องนี้ประวัติมันเป็นไงบ้าง
ซื้อตอนม.3ครับแม่ซื้อให้
ตอนม.3 ตอนนี้เราอยู่
ครับ ก็ผมเทียบโอนอ่ะก็ประมาณปี3ได้แล้ว
อ๋อตอนนี้อยู่ปีทำไมคือเทียบโอนอ่ะ
ผมเรียนปวสฮะจบปวส
อ๋อจบปวส
แล้วก็มาเทียบโอนเข้า
เทียบโอนเรียนอยู่คณะอะไรครับ
ครับ สารสนเทศครับ
สารสนเทศเครื่องนี้ม.3 ดังนั้นแปลว่ากี่ปีละ
5-6 ปีได้ครับ
6ประมาณ 6ปีใช่ไหมประมาณ6ปีซื้อนานแล้วใช้อะไรบ้างเป็นหลัก
ก็ ช่วงม.3นี่จะใช้ SketchUp เป็นหลักเพราะไปแข่ง
แข่ง SketchUp เลยเหรอ
ไปมันเป็นศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะฮะ
ครับ
ไปแข่งออกแบบผลิตภัณฑ์นะแบบเกี่ยวกับตามโจทย์ที่เขาให้ฮะ
อ่าฮะ
ก็ไปแข่งมาแล้วก็ ช่วงปวชก็จะได้เขียนพวก PHP ไปแข่ง
ครับ
เขียนเว็บแล้วก็มีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่นเกมเลยแหละฮะ
ทำไมรู้สึกแบบพอเราเอาของมาอัปเกรดให้น้องวันนี้รู้สึกผิดมากเลยคือไม่คิดว่าน้องจะเอาไปทำงานขนาดนี้คือพี่เห็นเราเขียนเหตุผลมาเนาะเอาไปเล่นเกมกับเอาไปเตรียมเรียนมหาลัย
ครับ ครับ
แต่เครื่องนี้พี่มองละการ์ดจอมันต่ำมาก พี่ก็เลยคิดว่างั้นอัพ power supply แล้วกัน
<laughs>
ไม่มารับมุกเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูเครื่องนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าวันนี้น้องเขาจะได้อะไรหวังอะไรไว้บ้าง
ก็หวังเรื่องการ์ดจอนะครับเพราะว่าตัว CPU ผมว่ามันก็ยังพอได้อยู่
ยังพอได้อยู่งั้นเดี๋ยวเรามาลองรื้อเครื่องนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูไส้ในกันครับว่ามีอะไรยังไงบ้างไป พี่ขอไขควงหน่อยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันก่อนอ๋อเครื่องนี้เคยแกะแล้วเหรอ
เคยแล้วครับมันผมอัพ SSD ไป
อ๋อมี RS ใช่เพิ่มเป็น128กิกใช่ไหมตอนแรกเครื่องมันไม่มีมา
ใช่ครับ ไม่มีครับ
โอเคนี่คือหน้าตาคอมเดิมนะครับ power supply เป็นของ FPS กี่วัตต์เนี่ย300 วัตต์300 วัตต์การ์ดจอ GT 730 รับ Wi-Fi ได้มีฮาร์ดดิสก์และไหน SSD เอ่ย
ตัวเนี่ยครับ
นี้แปลว่ารู้เรื่องคอมอยู่ พอรู้
ก็อัพเองครับซื้อมาอัพเอง
ซื้อมาอัพเองปางั้นเดี๋ยวเราไปหยิบของท้ายรถแล้วก็ให้น้องใส่เองแล้วกัน
ครับ
<laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปหยิบของให้นะครับเดี๋ยวรอรู้ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวพี่ลงมาเอาของกัน
ครับ
ครับผม ป่ะก็ตอนนี้เราลงมาเอาของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปอัปเกรดให้น้องกันครับ นี่ครับ เราเอาของมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นแรก power supply คือพี่ไม่รู้หรอกว่ามันกี่วัตต์แต่เปลี่ยนไว้ก่อนเนาะแล้วก็อันนี้
ครับ
พอไหมครับ
พอครับ
พอนะ
พอครับ
เรือนะ
เหลือครับ
ดีใจไหมวันนี้ได้
ดีใจครับ
โอเคพี่อาจจะไม่ได้อัพทั้งเครื่องอย่างที่พี่เคย
ครับ
บอกไป EP แรกเนาะพี่จะดูตามความเหมาะสมใครที่แบบว่าลงเครื่องเอ้ยอะไรนะลงทะเบียนมาแล้วบอกสเปคไม่รู้ CPU ไม่รู้แรมไม่รู้ก็อย่างที่บอกพี่ก็ไม่รู้จะอัพไปทำไมแต่เครื่องนี้ลงมาละเอียดดีมากก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จัดการอัพให้ครับ
ครับผม
แต่บอกกันนะเงื่อนไขพี่เอากลับหมดเลยนะของเก่า
โอเคครับ
การ์ดจอให้พี่ได้ปะ
ได้ครับ
power ให้พี่ได้ปะ
ได้ครับ
โอเค อย่างหนึ่งนะครับสำหรับการอัปเกรดคอม PC Brand เนี่ยตอนนี้ผมวัดดวงก่อนเลยว่าเมนบอร์ดมันจะสามารถใส่การ์ดจอใหม่ได้หรือเปล่าผมเคยเจอปัญหาคอมแบรนด์พวกเนี้ย เอาการ์ดจอตัวอื่นมาใส่มันเปิดไม่ติด อันนี้พูดเลยนะครับมันมีปัญหาอย่างนี้จริงๆคือใครที่ใช้คอม PC แบรนด์เนี่ยบางครั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะมันจะมีเหมือนมันล็อกอะไม่สามารถเปลี่ยนการ์ดจอได้ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้มันจะอัปเกรดไม่ได้แต่เดี๋ยวรอดูว่าเครื่องนี้จะเปิดติดหรือเปล่าถ้าเปิดไม่ติดอาจจะต้องบอกน้องแสดงความเสียใจด้วยต้องเปลี่ยน CPU Mainboard RAM เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย อันนี้เสียใจเนาะ
ครับก็ไอตอนแรกอะการ์ดจอที่ผมพกมาการ์ดจอมันร้อน
อ่าฮะ
ผมก็คิดว่าแบบมันน่าจะเป็นเพราะซิลิโคนก็เลยถอดมาเปลี่ยนซิลิโคนสรุปมันก็ไม่หายอะผมก็เลยแบบลองเปิดดูตอนเล่นเกมสรุปพัดลมมันไม่หมุนมันต้องไปสะกิดมันถึงจะหมุน
เอาแล้วงี้ทุกวันนี้ทำไง
มันนานๆทีมันจะเป็นนะพี่หลังจากเปลี่ยนซิลิโคนตอนแรกมันเป็นทุกวันเลยตอนที่อยู่บ้าน
อ๋อพัดลมมันฝืด
น่าจะเพราะอย่างนั้นด้วยแบบต้องไปสะกิดมันก่อนมันถึงจะหมุนนะครับ
โอเคก็ถือว่าวันนี้โชคดีเปลี่ยนของที่แบบมีปัญหาพอดีเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนการ์ดจอใหม่เลยตอนนี้น้องเขากำลังยิ้มใต้แมสอยู่ดูออกเลย มาตอนนี้เปลี่ยนการ์ดจอเสร็จแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเปิดติดไม่ติดนะครับ มีปัญหาอยู่2อย่างก็คือตอนแรกการ์ดจอยาวไปใส่ไม่ได้ติดฮาร์ดดิสก์โชคดีย้าย rack ฮาร์ดดิสก์ได้นะครับอย่างที่2ติดสายพอร์ต USB ด้านล่างพับหลบลงมาแล้วเดี๋ยวรอดูว่าบอร์ดมันจะรองรับการ์ดจอได้หรือเปล่านะครับ เราไปลองใช้งานคอมใหม่หน่อย ดีใจไหม
ดีใจอะ
ลง driver เป็นไหมครับ
ลงเป็นครับ
อ่ะจัดการเลยแล้วเดี๋ยวเรามาลองถาม before after ความรู้สึกว่าแตกต่างกับของเก่ามากแค่ไหนอ่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราทำการโหลด driver ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนื่องจากว่า driver ในเครื่องมันไม่รองรับการ์ดตัวนี้อันนี้อัพผ่านตัว GeForce Experience เลยเดี๋ยวรอดูกันอ่ะก็ระหว่างรอลง driver กดก่อน น้องเขามีเล่าด้วยว่าช่วงกำลังเปลี่ยนการ์ดจอ เอาเครื่องนี้มาเล่นเกมอะไรมานะ
Warzone ครับ
ว้าว คือแบบคิดยังไงเอาไปเล่น Warzone
เพื่อนมันไม่มีคนเล่นพี่มันชวนก็ไม่มีใครเล่นผมก็เล่นกับมัน
อ่ะ เล่นมันแล้วเป็นไง Warzone เครื่องนี้
วิ่งไม่ถึง 20 fps
ไม่ถึง 20 เฟรม
ครับปรับต่ำสุดเลย resolution ก็ 720
เอาตรงๆนะ สิ่งที่ผมคิดตอนแรกก็คือ มันเข้าเกมได้เหรอวะ กับ 730 ยังเข้าได้
ไหวพี่เข้าได้ครับ
เออ น้องก็ยังบอกไหวอีก โอ้โห เล่นจบเกมไหม
จบครับ
เล่นจนจบด้วย
ก็มีได้แชมป์ด้วยนะพี่
เฮ้ย มีได้แชมป์ด้วยเป็นไงล่ะ ขิงด้วย ในเครื่องยังมีเกมอยู่ว่า Warzone
Warzone ไม่ได้มีนะฮะลง
อ๋อไม่มีแล้วอ๋อ
Windows ใหม่
ลง Windows ใหม่ไปแล้ว วันนี้เราไปนั่งรอโหลดแน่นอน เนื่องจากเกม100กว่ากิก เดี๋ยวให้ลองเกมอื่น มีเกมอื่นอยู่ในเครื่องไหม
มี Dota ครับ
มี Dota เอาปกติเล่น Dota
ปกติเล่น L ครับแต่ Dota มันน่าจะ
กินสเปคกว่า
กินสเปคสูงกว่า
โอ้โห ดูถูกการ์ดจอ 1660 Ti มาก หาโหลดเกมอะไรสักหน่อยแล้วกัน แล้วลองเล่นดูครับผม
ได้ครับ
ก็ตอนนี้ลง driver เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันก่อนนะครับ สเปคเนี่ยจะเป็นตัว Intel Core i5 6400 CPU เนี่ยผมบอกได้เลยว่ายังแรงอยู่นะครับ เป็น CPU แบบ 4 core 4 thread ทำงานทั่วไปตัดต่อได้ตอนที่ใช้ SketchUp เป็นไง
ลื่นครับปกติเลย
ลื่นปกติเลยแต่ว่าการ์ดจออาจจะไม่ได้โหดเท่านั้น
ครับ ครับ
โอเค ก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูแรมนิดนึงครับ ในส่วนของตัวแรมเนี่ยยังเป็นแรม DDR3 อยู่นะครับ8กิกด้วยกันก็เป็น4กิก2แถว จากเมื่อกี้ที่เราดูในตัวเครื่องเนาะมันเป็นแรมติดเครื่องมา
ครับ
แล้วก็ในส่วนการ์ดจอนี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti อันนี้การ์ด ASUS เลยนะครับ เราใส่เป็นตัวซีรีส์ TUF ให้ ไม่ว่าจะเป็น power supply ตัว TUF การ์ดจอตัว TUF นะครับ อันนี้คือจัดเต็มเลยเน้นทนทนใช้ต่อยาวๆนะลองดู CPU นิดนึง bench นิดนึงครับ ความแรง CPU อ่ะเป็น CPU เลย นี่ Multi Thread จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับ Single Thread น่าจะอยู่ประมาณ 300 กว่าๆถามว่า CPU Gen 6 มันต้องเปลี่ยนยัง ถ้าสมมุติมีทุนทรัพย์เนี่ยก็เปลี่ยนได้ แต่ผมมองว่า CPU ตัวเนี้ยมันยังสามารถรองรับในการใช้งานทั่วๆไปของน้องเขาได้อยู่นะครับ อย่างเขียนโค้ดเราเขียนโค้ดด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นโปรแกรมมีแปลงเลขฐาน2เนี่ยไม่ยอมแปลงเองใช้โปรแกรมแปลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอเข้าไปเนี่ยผมมองว่าเล่นเกมสบายก็ตอนนี้กำลังโหลดเกม PUBG อยู่เดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเป็นยังไงกันครับ
A few moments later.
โหลด PUBG มาเสร็จเรียบร้อยครับ ก่อนหน้าเราเคยเล่น PUBG ป่ะ
เคยครับจะ
ปรับเท่าไหร่
โลสุดครับแบบ
ปรับ low สุดเลย ภาพ HD Full HD
720p
720p ไหนตอนนี้ปรับเท่าไหร่
Full Screen HD ครับ
Full HD Graphic Quality Ultra ไหนลองเล่นนี้เป็นไงบ้าง เฟรมร้อยเท่าไหร่เนี่ย130 เฟรม140 เฟรมยังกับคอมใหม่ไหม <laughs> เจ้าไปเล่นเกมอะไรบ้าง
น่าจะ Apex กับเพื่อนนั่นแหละฮะ
อ๋อเล่น Apex อ๋อช่วงนี้สายเล่นเกมแนวยิงปืนอยู่แล้ว Apex นี่เครื่องเก่าก็เล่นได้ใช่ไหม
เล่นได้ครับ
เล่นได้เฟรมเท่าไหร่ของเก่าประมาณ
ไม่ถ้าข้างนอกวิ่งข้างนอกก็ไม่เกิน20แต่ถ้าเกิดแบบยิงในบ้านก็ประมาณ20ต้น
โอ้ คือแบบ20 เฟรมยังเล่นอีกเหรอ
ตี้มันขาดฮะ
อ๋อตีมันขาดตีมันขาดวันนี้เข้าไปเลยไปโชว์เทพเพราะผมเชื่อได้ว่าคนที่เคยแบบใช้พวกคอมที่สเปคไม่โหดนะแต่พอมาลองพวกได้เล่นแบบเฟรมลื่นๆเนี่ยพวกเนี้ยฝีมือจะโหดกว่าเดิมเยอะมากนะครับก็หวังว่าน่าจะมีความสุขนะครับผมในการเล่นกับการ์ดจอตัวใหม่ power supply ตัวใหม่ไหนฝากคนอื่นหน่อยดีที่แบบอยากจะลงทะเบียนพี่ยังมีอีกหลาย EP
ก็ช่วยแชร์โพสต์ที่พี่เขาลงไว้ครับ จะได้มี
ครับ
EP ใหม่ๆมา คนที่สเปคคอมดีแล้วก็ให้คนที่เครื่องแบบเก่าๆได้ลงบ้างนะครับ
<laughs> เฮ้ยอันนี้บอกเลยว่าพี่เจอเหมือนกัน Gen 12 มาลงอย่างเงี้ยไม่รู้ลงทำไมนะก็หวังว่าเครื่องนี้จะมีประโยชน์ใครที่ว่าอยากจะได้นะครับอัปเกรดคอมฟรีไม่ต้องมีคนละครึ่งยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่ผมยังเปิดรับอยู่นะครับเรายังมีอีกหลาย EP ด้วยกันแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง ASUS ด้วยนะครับที่ส่งการ์ดจอกับตัว power supply มาอัปเกรดให้น้องตอนนี้ ASUS เขามีโปรโมชั่นด้วยอันนี้ผมฝากไว้นิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อของ ASUS นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการ์ดจอ 3000 ซีรีส์หรือว่าตัว AMD 6600 ขึ้นไปนะครับเขาแถมที่ค้ำการ์ดจอฟรีนะครับแล้วก็ถ้าซื้อการ์ดจออย่างตัวนี้ 1650 1660 หรือว่าจะเป็นพวก 2060 6400 ต่างๆนะครับรับฟรีตัวเมาส์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวการ์ดจอ GT 730 อันนี้มีของแถมเหมือนกันนะ GT 1030 ก็มีได้ voucher 200 บาทอันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์รายละเอียดมาให้ละกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อการ์ดจอใหม่อยากจะเอาไปอัปเกรดนะครับเพียงแค่คอมเก่าๆเปลี่ยนการ์ดจอ1ตัวก็แรงทันทีถามน้องได้แรงจริงใช่ไหมครับโอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ